สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูจอยในวิชาสุขศึกษาค่ะ สำหรับภาคเรียนที่สองนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนที่หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนที่บทที่หนึ่งนะลูกหน้าที่หกสิบเอ็ดนะคะ เรื่องสุขภาพของเรา ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะลูกนักเรียนมาดูภาพเด็กสองคนนี้นะคะ เด็กสองคนนี้แตกต่างกันอย่างไรอ่ะใครบอกได้บ้างคะอ่ะดูนะลูกสองคนนี้นะคะจะชื่อเด็กชายโต้งกับเด็กชายต้อยนะคะ นักเรียนคิดว่า คนใดนะคะ ระหว่างเด็กชายโต้งกับเด็กชายต้อย เป็นคนที่รักษาความสะอาดของร่างกาย แล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนอยากเป็นอย่างเด็กชายโต้งหรืออย่างเด็กชายต้อยคะ ลองคิดไว้ในใจนะลูก เอาหลังจากนั้นนะคะ วันนี้คุณครูจะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาติมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
การ์ตูนเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบประการ ที่โรงเรียนแจ่มใส
อลิส อย่ามาว่าให้เรานะ
อะไรก็ตัวนายมอมแมม
เราไม่ได้มอมแมมซะหน่อย ก็อย่ามาว่าให้เราสิ
เด็กๆมีเรื่องอะไรกัน เสียงดังเอะอะโวยวายดังไปถึงห้องของครูเลย
ก็เอ็ดเวิร์ดเขาเข้ามาใกล้หนู หนูไม่ชอบ เพราะมันจะทำให้หนูมอมแมมไปด้วย
งั้นเอาเป็นว่าพวกหนูแยกย้ายกันไปเรียนก่อนนะ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณครูสายใจ
พอดีว่าโรงเรียนมีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนน่ะ ครูเลยอยากจะไปบ้านเอ็ดเวิร์ดในเย็นนี้นะครับ แต่ตอนนี้เอ็ดเวิร์ดไปเรียนก่อนนะ
หลังเลิกเรียน เอ็ดเวิร์ดได้นำทางครูสายใจกลับมาที่บ้าน เพื่อให้ครูสายใจเยี่ยมบ้านของตนตามที่ครูสายใจได้บอกไว้
ถึงแล้วครับครูสายใจ เข้าไปข้างในกันเลยนะครับ คนนี้คุณตาของผมเองครับ
สวัสดีค่ะคุณตา สบายดีไหมคะ
ตาสบายดี เชิญคุณครูนั่งก่อนเลยครับ เอ็ดเวิร์ดก่อเรื่องอะไรหรือเปล่า คุณครูถึงต้องมาที่บ้านล่ะครับ
เปล่าค่ะ พอดีว่าครูสังเกตเห็นเอ็ดเวิร์ดเขาแต่งตัวมอมแมมอะแล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นด้วย ก็เลยอยากสอบถามกับทางบ้านนะคะ
ตาก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอ็ดเวิร์ดเท่าไหร่ เพราะตอนเช้า ตาก็ต้องออกไปขายของ ตาก็เลยเตรียมเสื้อผ้าใส่ในตู้เสื้อผ้า แล้วตาก็ออกไปขายของ ส่วนพ่อแม่ของเอ็ดเวิร์ดเขาก็ไปทำงานต่างจังหวัด กลับมาก็อาทิตย์ละหนึ่งวัน ที่บ้านก็มีแต่ตากับเอ็ดเวิร์ดสองคนนี่แหละ
เอ็ดเวิร์ดครับ ผมเลือกเสื้อผ้ามาใส่ยังไงครับ
ผมเอาเสื้อผ้าในตะกร้ามาใส่ครับ แล้วผมก็รีบไปโรงเรียนครับ
งั้นแสดงว่าเอ็ดเวิร์ดไม่ได้อาบน้ำด้วยใช่ไหม
ไม่ได้อาบครับ ตื่นมาผมก็รีบไปโรงเรียนเลยนะครับ
คุณครูพอจะมีวิธีการดูแลสุขภาพให้เอ็ดเวิร์ดบ้างหรือเปล่าครับ
งั้นวันนี้ครูจะบอกวิธีการดูแลสุขภาพด้วยหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการ เพื่อให้เอ็ดเวิร์ดมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะครับ
แล้วสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการนี้มันคืออะไรเหรอครับ
สุขบัญญัติแห่งชาตินี้เป็นข้อกำหนดที่เด็กและเยาวชน ตลอดจนบุคคลทั่วไป พึงปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จนเป็นสุขนิสัยเพื่อให้มีสุขภาพดี ทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคม จะมีทั้งหมดอยู่ สิบ ข้อ
หืม น่าสนใจจังเลย คุณครูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ข้อที่หนึ่ง ก็คือดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด เช่นอาบน้ำให้สะอาดทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง ตัดเล็บมือ เล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ ใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ไม่อับชื้น และให้ความอบอุ่นเพียงพอ จัดเก็บของใช้ในบ้าน ให้เป็นระเบียบ ไม่ปล่อยให้รกรุงรัง ข้อที่สอง รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวัน เช่น ถูฟันหรือบ้วนปาก หลังกินอาหาร แล้วหลีกเลี่ยงการกินลูกอม ลูกกวาด ทอฟฟี่ เป็นต้น ตรวจสุขภาพในช่องปากอย่างน้อยปีละสองครั้ง แปรงฟันทุกวันอย่างน้อยวันละสองครั้ง ในตอนเช้าและก่อนนอน ข้อสาม ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่ายทุกครั้ง ข้อสี่ กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด ดื่มน้ำที่สะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้ว ข้อที่ห้า งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด ข้อที่หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น สมาชิกในครอบครัวช่วยเหลือกันทำงานบ้าน ข้อเจ็ด ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท ขับรถตามกฎจราจร ขับเร็วไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เก็บของมีคมให้เรียบร้อย เช่น เก็บมีดใส่ลิ้นชักเมื่อใช้งานเสร็จ ตรวจการปิดแก๊สก่อนออกจากบ้านเพื่อความปลอดภัย ข้อที่แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย และเหมาะสมกับวัย ตรวจสุขภาพโดยแพทย์ หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ข้อที่เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ เช่น พักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อมีปัญหาไม่สบายใจ ควรหาทางผ่อนคลาย เช่น เล่นกีฬา ฟังเพลง ดูภาพยนตร์เป็นต้น ช่วยเหลือผู้อื่นที่มีปัญหา เช่น ช่วยคนแก่ข้ามถนน ข้อที่สิบ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด ทิ้งขยะให้ถูกที่ เช่น แยกขยะตามประเภทก่อนทิ้งลงถัง ทั้งหมดนี้ก็เป็นสุขบัญญัติสิบประการ ยังไงล่ะ
ว้าว งั้นผมจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของผมครับ
ดีมากเลย ครูจะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับที่ให้ความรู้เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการ
สามวันต่อมา
ว้าว เอ็ดเวิร์ด นายไปทำอะไรมา
หลังจากที่ผมปฏิบัติตามคำแนะนำของครูสายใจ เรื่องหลักสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการ ก็ทำให้ผมมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่สะอาดและก็แข็งแรง จึงทำให้ผมเป็นที่รักใคร่ของคุณครูและเพื่อนๆในโรงเรียน เพื่อนๆน่ะก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ร่างกายของเพื่อนๆจะได้สะอาดและก็แข็งแรง บ๊ายบาย